สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ มานั่งแพร่อยู่ป้ายรถเมล์มื้อนี้พี่น้องยายลินเลิกงานแล้วจอดจักรยานทิ้งไว้อยู่ห้างสรรพสินค้า ยายลินก็สินั่งรถไปหาน้องเล็กมื้อนี้น้องเล็กหยุดงาน อ่าบ้านน้องเล็กเพิ่นมีตลาดนัดเนาะค่ะเนาะยายลินสั่งให้น้องซื้อเอ่อของอยู่ตลาดนัดให้ เลิกงานแล้วยายลินก็สิไปเอาเพราะว่าคันบ่สั่งน้องให้ซื้อให้เลิกงานแล้วก็สิบ่ได้ตลาดนัดก็สิเลิกก่อนเนาะค่ะเนาะ รอรถอยู่พี่น้อง <laughs> มาแล้วมาแล้ว มื้อนี้โชคดีฝนบ่ตกพี่น้องจ๋า ค่ะ ก็แต่ว่าก็อากาศหนาว ยายลินก็เลยต้องนุ่ง ให้มันอุ่นๆไว้พี่น้อง ส่วนสิฮอดอันหม้องน้องเล็กอยู่ก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่ค่ะ อืม ชีวิตในต่างแดน ทางรถเมล์พี่น้องทางรถเมล์อยู่นี่สะดวกสบายค่ะ อ่าบริษัทของเฟิร์สเพิ่นเป็นสัมปทาน เอ่อเฮ็ดเส้นทางนี่เฉพาะรถเมล์แล่นเนาะค่ะเนาะก็จะบ่มีรถ อ่า อันอื่นมาแล่นปนพี่น้อง ค่ะ ยายลินเก็บมันหลงอันป้ายลงไปพี่น้องยายลินบ่ค่อยคุ้นทางบ้านน้องเล็กปานใดค่ะ เกือบแม่นหลงป้ายลง โอ้ หมากโอ้หมากกุหลาบแหมพี่น้องคือดกแท้ ค่ะ บ้านน้องเล็กอยู่แถวๆนี่ล่ะพี่น้อง โชคดีตอนนี้มื้อนี้ฝนบ่ตกลมวีวี หน้าสดเด้อพี่น้องเด้อยายลินหน้าสดค่ะ อันย่างไปนี่เหลียวงงงงแงงนี่ยายลินหาเห็ดเด้อพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อข้ามทางก่อนอันแถวนี้มีแต่หลังใหญ่ๆเด้อพี่น้อง ค่ะ ตาสะอ้อนสะอ้อน มีเงินซื้อนำเขาดอกพี่น้องเอ้ย มีปัญญาจ่ายค่าเช่ากับบุญหัวแล้ว <laughs> ข้ามไฟแดงก่อน ยายลินก็ได้เป็นสีตรงลงตังลาง ยายลินไปบ่ฮอดในตัวเมืองแฟลัมดอกพี่น้อง อีกประมาณสามสี่ป้ายรถเมล์เนี่ยล่ะ ยายลินก็แวะลง นี่ซะก่อน สิมาหาผัวทั้งนี้ก็บ่มีผู้บ่าวโสดผู้เขาสิเอายายลินจักคน <laughs> ตึกมองพี่น้องเห็นอยู่นี่ตึก รัฐบาลตึกหลวงอยู่เด้นี่พี่น้อง ระหว่างตึกหลวงอยู่กับ บ้านส่วนตัวสิมีความแตกต่างกันเด้พี่น้องอยู่นี่นะ ค่ะ ยายลินมารอรถเมล์พี่น้องจ๋า <laughs> ได้ของแล้ว ฝ่าวมาฝ่าวกลับค่ะรถเมล์สี่ปอนด์พี่น้องไปกลับ รถเมล์ใกล้สิมาล่ะ <laughs> มายืนหน้าเบิดเจอเบิดเจออยู่นี่ล่ะพี่น้อง ค่ะ ด้านหลังก็สิเป็น เส้นทางรถเมล์แล่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บริเวณรอบๆมีแต่ป่าเด้พี่น้อง ค่ะ ช่วงนี้ มีตั้งแต่ป่านั่นล่ะ อืม ลมโวยๆ ค่ะ อืม รั้วรอบขอบชิดดีดีเด้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดนะจ้ะ คนสิบ่มี ขึ้นมาย่างเล่นนำหมู่นี้ดอกค่ะ แต่ว่ามีมีจักรยานอยู่พี่น้อง ค่ะ จักรยานไปได้ค่ะ ห่างอีกแล้วพี่น้อง เออบ่ได้นอนอีกแล้วแม่กับลูก อันอยู่เทิงบ้านเงียบสนิทผันมาแม่นอันอยู่ข้างล่างติดห้องครัวอีกบาดนี้ ยายลินเลยสิวินตายพี่น้องจ๋า ฮอดแล้วพี่น้อง <laughs> ฮอดบ้านแล้วพี่น้องจ๋า ทั้งเมื่อยทั้งหุนหวยเสียงอันนั้นอันนั้นดังปี๊บปี๊บตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้อง นั่น เอาอีกแล้วเอออันนึงดีแล้วผัดยังอันสองพี่น้องจ๋าเมื่อยแห้งเมื่อนี่ โอ้ยไปเอาของน้ำน้องนี่แหละแนวใดพี่น้องจ๋า <laughs> ยายลินอยากกินแกงบักเอื้อเออฟักทองเนาะค่ะเนาะ ได้บักฮุงหน่อยมาหน่อยนึงน้องเล็กเลือกให้นี่ดีที่สุดแล้วหน่อยนี่ เราก็ได้บักเขือมา เราเล่าจัก สิบหน่วยนี่ล่ะพี่น้องบักเขือเปาะ ในสวนอันยายลินมันหล่อนกินไก่ที่เบิดล่ะ สิบหน่วยนี่ก็สองร้อยบาทได้อยู่ละมั้ง คุณน่ะพี่น้องแนวยายลินอยาก ค่ะ <laughs> งามคักงามเนี่ย แล้วก็ อันนี้อีกอันนึงแนวยายลินได้ ผักซี่ สั่งน้องเล็กซื้อพี่น้องจ๋า นี่ละ เลิกบลลัง แล้วอันเลิกงานแล้วเอาจักรยานไปจอดไว้หน้าห้างทรัพย์สินค้านั่งรถเมล์ไปตัวพี่น้องจ๋า ของเมดนี่ยี่สิบสี่ปอนด์น้องเล็กออกไปก่อนเงินเดือน <laughs> ยายลินออกจังสิเอาให้น้อง พี่น้อง ยี่สิบสี่ปอนด์ตีเป็นเงินไทย บาทละปอนด์ละสี่สิบสี่บาทก็เบิดอยู่ราวพันหนึ่งพี่น้องนี่เงินพันหนึ่งได้บักอื้อหน่วยหนึ่งได้บักฮุง ได้ผักชีกำหนึ่งหมากมะระสดสามหน่วยบักเขือครึ่งกิโลได้ทำนั่นล่ะเงินพันหนึ่งพี่น้อง จ้ะ ตะกี้ซื้อเบิดสิบปอนด์ยี่สิบปอนด์นี่หิวจนแขนลอยผุนได้พี่น้องซื้อมานี่ของมันแพงเนาะค่ะเนาะก็เอ่อไปตามกระแสล่ะพี่น้อง บ่ซื้อก็บ่ได้กินค่ะ เมื่อนี้ยายลินก็เบิ่งในสภาพบ่ทันได้สอดฮอดเสื้อผ้า ยายลินสิไปมาเขาก่อนพี่น้องคิดอยากกิน อัน อ่อมพี่น้องจ๋า ค่ะยายลินสิอ่อมหมูใส่ผักชีแล้วก็ใส่บักเขือจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เมื่อยเมื่อยพี่น้องยายลินนอนบ่อิ่มคันยายลินนอนบ่อิ่มหน้าตาก็สิเป็นลอยๆจังซี่ล่ะเสียงอันนี้มันดังปิ๊บปิ๊บอยู่เบิดคืนพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้อัน neighbor จอนนี่เราเลิกงานค่ำเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งให้ ค่ะ นั่นล่ะพี่น้องเอ๋ยชีวิตประจำวันก็มีซ้ำนี่ล่ะเมียฝรั่งวุ่นวายขายปลาร้าอยู่แต่เลี้ยงเล่าในบ้านเนี่ยล่ะพี่น้องงุบงุบยิบยิบอันนั้นพังอันนี้ซ่อมอยู่นี่ล่ะ ค่ะคันแม่นเป็นบ้านเจ้าของก็สิเบิดหลายบาทอยู่พี่น้องอันนี้เป็นบ้านเช่าเนาะค่ะเนาะเล็กๆน้อยๆจังซี่เฮาซื้อมาเปลี่ยนเอาแต่ก็หลายบาทย้อนอยู่คันสิ่งใหญ่ๆอื่นๆก็มีตั้งแต่เจ้าของบ้านนั่นล่ะเป็นผู้จ่ายแต่ว่าสัวสิมาซ่อมมาเฮ็ดหยังให้ก็ซ่าเนาะค่ะเนาะบ่ได้ทันอกทันใจปานใด สร้างอยู่เมียงนอกบ่คือบ้านเฮาเด้พี่น้องค่ะ ล่อไปโลด ล่อจนตาสวดตา ซ้ำเบิดพุ่นละสัวสิมาซ่อมมาหยังให้เฮาน่ะพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ก็มีมาฝากมาตอนหลายเติบพี่น้องจ๋าขอบบุญขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะเด้อดูแลสุขภาพด้วยนะคะพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะไปแล้วพี่น้องล่าหลาย